สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับ ขอนำหนังสือแปลจากญี่ปุ่นเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าคุณได้เห็นหน้าปกเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกชอบแบบผมก็ได้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการ์ตูนสี่ช่องนะครับ เล่มนี้ชื่อว่า ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว ผู้เขียนใช้นามปากกาว่า JAM หรือ JAM นะครับ เป็นของสำนักพิมพ์ We Learn เอาละครับ เราไปว่ากันเป็นข้อๆ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับ ข้อที่หนึ่ง ผู้เขียนเป็นใครและหนังสือเกี่ยวกับอะไร อย่างที่บอกนะครับว่าผู้เขียนใช้นามปากกาว่า JAM เธอเป็นหญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่มีฝีมือการวาดภาพพอสมควร ทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกเกม รวมทั้งรับงานวาดภาพประกอบทั่วไปด้วย ที่เห็นหน้าปกก็เป็นฝีมือของเธอทั้งหมดนะครับ เนื้อหาในเล่มเป็นแนวจิตวิทยาที่ไม่ซับซ้อน หลักๆเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ โดยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆ ได้แก่ โซเชียลมีเดีย บุคคลอื่น ที่ทำงานและของตัวเอง เรื่องราวแบ่งเป็นตอนๆ มีลายเส้นการ์ตูนน่ารักแบบสี่ช่องจบ และมีเธอเขียนคำอธิบายขยายเนื้อหาเพิ่มเติมทุกตอน ต่อไปนี้เป็นแต่ละส่วนของเนื้อหานะครับ ข้อที่สอง ส่วนแรก ความรู้สึกขุ่นมัวจากการเล่นโซเชียล ส่วนแรกในหนังสือนะครับ ถือว่าเนื้อหาใหม่เอี่ยม เป็นเรื่องจริงที่คนยุคนี้จะต้องพบเจอ แบบที่ทำให้ต้องจำเป็นยกเครื่องจิตวิทยากันใหม่ทีเดียว นั่นคือเรื่องของความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์นั่นเองครับ หัวข้อที่น่าสนใจเช่น การเสพติดโซเชียลมีเดีย การให้ความใส่ใจในยอดไลค์ ความรู้สึกอิจฉาริษยาเวลาส่องชีวิตผู้อื่น ความรู้สึกแย่เมื่อถูก unfriend ได้รับการตอบรับช้าหรืออ่านแล้วไม่ตอบ ความรู้สึกร้อนตัวเหมือนถูกโพสต์ด่า การกลัวตกข่าวตามกระแสไม่ทันเป็นต้น จากบทย่อย สิบหก หัวข้อนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกต มันเป็นคล้ายๆกับอาการกลัวความโดดเดี่ยว ความเหงา ความทุกข์ใจ ที่เป็นของแถมมาจากการใช้งานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความอยากกลับมาเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ หรือโปรแกรมต่างๆ หรือว่าโซเชียลมีเดียนะครับ เป็นสิ่งที่ผู้เขียนผู้ออกแบบอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียได้ตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อให้ตัวคุณตั้งหน้าตั้งตามีปฏิสัมพันธ์กับคนในโลกเสมือนจริง ให้กลับมาใช้งานบ่อยๆ ใช้งานอย่างหนักอย่างต่อเนื่อง หรือกลายเป็น heavy user จนสูบเวลาในชีวิตของคุณหมดไปอย่างรวดเร็ว รวมทั้งตัวคุณเองก็ยังถูกโปรแกรมให้พยายามสร้างคอนเทนต์เพื่อป้อนให้แก่แพลตฟอร์ม ให้แก่ผู้อื่นอย่างรู้ตัวและไม่รู้ตัวอีกด้วย ความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เพียงแต่ต้องใช้การวางใจและแบ่งเวลาให้ถูกต้อง ก็จะช่วยได้มากๆเลยล่ะครับ ข้อสาม เราไปว่ากันที่ส่วนที่สองของเล่มนี้ พูดถึงความรู้สึกขุ่นมัวจากความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เป็นเรื่องที่กินพื้นที่ส่วนใหญ่ของหนังสือเล่มนี้นะครับ ดูเหมือนผู้เขียนจะเป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว หรือเรียกว่า introvert รวมทั้งค่อนข้างมีความเกรงใจผู้อื่นสูง จึงทำให้เธอขบคิดเรื่องนี้ไม่น้อยทีเดียว ที่เข้าใจเพราะตัวผมเองก็เป็น introvert เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับคนทั่วๆไป ซึ่งก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันคนรักหรือกับครอบครัว ซึ่งต้องใช้ความเข้าใจคนละระดับเลยนะครับ หัวข้อเด่นๆก็มีเช่น ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าตัวเอง ไม่กล้าปฏิเสธแม้ไม่อยากทำ ไม่สามารถลืมเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นได้ พยายามทำเพื่อคนอื่นแต่กลับไม่ได้รับการตอบแทน ตัดสินผู้อื่นด้วยอคติส่วนตัว ถูกคนอื่นตัดสินตามใจชอบ รู้สึกกังวลว่าคนอื่นจะมองยังไง พยายามทำตัวให้เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเป็นต้น หัวข้อย่อยในหมวดนี้มีถึง ยี่สิบหก ข้อ ซึ่งตัวชื่อหนังสือเองก็เป็นหนึ่งในหมวดนี้ด้วยเช่นกัน เท่าที่อ่านนะครับ ดูเหมือนผู้เขียนเอง ซึ่งเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว ก็ยังต้องใช้ความพยายามในการฝึกฝนที่จะฟังเสียง กับทำตามที่ใจตัวเองเรียกร้อง แทนที่จะกล้ำกลืนฝืนความต้องการ จนต้องกลับมาเจ็บปวดภายหลังบ่อยครั้ง อันนี้นะครับแม้จะไม่ง่ายในการใช้ชีวิตของคนที่เป็นผู้ที่ขี้เกรงใจมากเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าคนที่ชอบเข้าสังคมหรือ extrovert ที่มองโลกอีกแบบ อาจจะอ่านแล้วอุทานว่าคนฝั่งนี้เป็นอะไรมากหรือเปล่า ทว่าทุกข์ของคนที่ชอบเข้าสังคมก็จะมีอีกแบบที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สี่ ส่วนที่สามในหนังสือ ความรู้สึกขุ่นมัวในที่ทำงาน ในการทำงานที่เป็นลูกน้องคนอื่น เป็นหัวหน้า หรือกระทั่งเป็นเจ้าของกิจการ ก็ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า เพื่อนร่วมงานที่ระดับเดียวกัน หรือกระทั่งลูกน้องที่ต้องคอยดูแล ในส่วนนี้มีจำนวนหัวข้อน้อยที่สุดในเล่ม คือมีเพียงแค่ แปด ข้อหลักๆเท่านั้น นั่นคือ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เรื่องการอดทน อดกลั้นที่มากเกินไป การไม่กล้าพูดออกความเห็น ความกล้าในการเปลี่ยนงาน เป็นต้น การทำงานนั้นมีหลายเรื่องที่เราไม่สามารถไปควบคุม จัดการหรือทำอะไรกับมันได้ ก็จะมีสิ่งที่ทำได้เพียงอย่างเดียว คือให้กลับมาที่ตัวเอง หลักๆก็คือทำงานอย่างเต็มที่ มองหาแง่บวก แง่งามในสิ่งที่ทำ หัวเราะผ่อนคลายกับมัน กล้าที่จะเผชิญความกลัว กล้าถูกปฏิเสธ พูดง่ายๆว่าปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกก็จะช่วยได้มากเลยล่ะครับ ข้อที่ห้า ส่วนสุดท้ายของหนังสือ ความขุ่นมัวในใจตัวเอง ส่วนนี้มีหัวข้อทั้งหมด สิบสี่ ข้อ แต่สำหรับผมถือว่าสำคัญที่สุดในเล่ม เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำในทุกอย่าง เป็นเรื่องของการกลับมาทำงานกับตัวเองก่อน แล้วเรื่องอื่นๆก็จะทยอยตามมาเอง หัวข้อเช่น ไม่มีความมั่นใจ มองเห็นแต่ข้อบกพร่องในตัวเอง ไม่กล้ารับคำชมจากผู้อื่นอย่างตรงไปตรงมา ยึดติดอดีต กังวลอนาคต ผัดผ่อนสิ่งที่ตัวเองชอบและสิ่งที่อยากทำจริงๆ ไม่รู้จักคุณค่าและสถานที่ที่เหมาะสมของตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตมีแต่เรื่องแย่ๆ เป็นต้น ส่วนสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอรวบตึงว่าเป็นเรื่องของความไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ อาจทั้งยังไม่รู้จักตัวเองดี หรืออาจจะเป็นเรื่องของความเพียรที่ไม่มากพอ ซึ่งต่อให้เป็นผู้พัฒนาตัวเอง หรืออยู่ในเส้นทางของการเติบโต ตื่นรู้ใดๆก็ตาม อาจมีบางครั้งที่ก็อาจจะตกหล่มได้แบบนี้ ก็ไม่ยากครับ วางใจให้ถูก มันทำต่อไป แล้วสักวัน ทุกสิ่งก็จะผลิดอกออกผลออกมาแน่นอน แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็อาจหาตัวช่วยที่เหมาะสมแก่ตัวเองที่สุด หนังสือดีๆ หนังดีๆ ครูบาอาจารย์ในช่อง YouTube สัมมนา หรือกัลยาณมิตร ก็ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับ บทส่งท้าย ตามความเห็นของผมนะครับ ผมชอบภาพประกอบมากๆ ส่วนของเนื้อหาจะเป็นเหมือนการชวนคุย และให้คำแนะนำที่น่าสนใจในระดับหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่คนทำงานมาหลายปี หรือคนที่ใช้ชีวิตมาสักพักใหญ่ๆแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านวิกฤตอะไรมาสักอย่างนั้น รู้ดีอยู่แล้ว เพราะเคยผ่านมาเยอะ เจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะแล้ว เนื้อหาในเล่มจึงน่าจะเหมาะกับผู้ที่สนใจเรื่องของการรักตัวเองเบื้องต้น ผู้ที่เริ่มใช้ชีวิต คนที่เพิ่งเริ่มทำงาน หรือคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ดี ระหว่างที่อ่านผมกลับมีความรู้สึกว่า อุปสรรคทั้งหมดในเล่ม ช่างไปละไม้คล้ายกับเรื่องของนิวรณ์ห้าของทางพุทธศาสนาเลยนะครับ ดังนั้น หากคุณได้ลองศึกษาธรรมะ หรือเรียนรู้เรื่องของสติปัฏฐานสี่แล้วล่ะก็ ชีวิตของคุณผู้เขียน หรือของเราเองก็คงจะเบาสบายขึ้นเยอะเลยล่ะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามมาถึงตรงนี้ เล่มนี้เนื้อหาอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าหากคุณมีโอกาสลองไปเปิดหนังสือดูนะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าต่อการใช้เวลาในการอ่านมากเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้ฝากกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังข้อมูลใหม่ๆกันได้ตลอดเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ